สวัสดีค่ะเด็กๆ ในหน่วยนี้นะคะ คุณครูมิ้วก็จะพาเด็กๆไปเรียนกันในหน่วยที่มีชื่อว่าหน่วยข้าวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้กันนะคะว่าขั้นตอนการปลูกข้าวทำอย่างไรนะคะ ชนิดของข้าวมีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของข้าวและก็อาหารที่ทำมาจากข้าวนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูเนื้อหาด้านในกันเลย ก่อนอื่นนะคะเด็กๆเด็กๆทราบไหมคะว่าใครเป็นคนปลูกข้าวให้เรากิน ภาพนั้นเฉลยอยู่บนหน้าจอของเด็กๆแล้วค่ะ คนที่ปลูกข้าวให้เรากินนะคะ ก็คือ ชาวนานั่นเองค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆรู้จักชาวนาไหมเอ่ย ชาวนานะคะ เขาก็จะมีอุปกรณ์ในการปลูกข้าวนั่นเอง อันแรกเลยนะคะที่ถืออยู่ที่มือ ด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ ก็คือ เคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ จะมีลักษณะงอนะคะ เหมือนตะขอเลยนะคะ จะมีความคมมาก เด็กๆไม่สามารถไปเล่นหรือไปหยิบไปจับได้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่สำคัญที่เคียงคู่กับชาวนาเลยก็คือ เห็นสัตว์ไหมคะ เห็นสัตว์ที่มีเขาไหมลูก ตัวนั้นชื่อว่าอะไรคะ ใช่เลยค่ะ ชื่อว่า ควายนั่นเองนะคะ ควายนะคะก็คือ ผู้ที่จะทำหน้าที่ในการไถนาให้กับชาวนาในการปลูกข้าวนั่นเองค่ะ มาดูขั้นตอนการปลูกข้าวกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือการเตรียมดินนั่นเองค่ะ เราต้องปรับพื้นหน้าดินนะคะ ให้มีความสมดุลกันก่อนนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าชาวนาจะใช้ควายในการไถนาในตอนอดีตนะคะ รุ่นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเลยนะคะ สมัยก่อนจะใช้ควายในการ ช่วยไถนานั่นเอง แต่พอเป็นในสมัยใหม่นะคะ ก็ทันสมัยมากขึ้นนะคะ เขาก็จะใช้รถนะคะในการไถนานะคะ ก็เรียกว่ารถไถนั่นเองค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะในการทำงานนั่นเองค่ะ อันดับต่อไปนะคะก็คือการหว่านเมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ เราจะใช้อะไรในการหว่านเมล็ดข้าว ก็คือ ข้าวเปลือกนั่นเองค่ะเด็กๆ เราก็ไปหว่านนะคะ หว่านข้าว พอทิ้งไปสักระยะหนึ่งนะคะ จะเป็นขั้นตอนในการต่อไปค่ะ ก็คือการดำนานั่นเองนะคะ เมื่อเราหว่านข้าวไปแล้วนะคะ ทิ้งระยะเวลานะคะ เขาก็จะกลายเป็นต้นกล้านั่นเองค่ะ เราก็จะนำต้นกล้านะคะ มา ปลูกในนาที่เราปรับหน้าดินไว้นั่นเองค่ะ เวลาเราปักต้นกล้าใช่ไหมคะ ก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ไม่สามารถปลูกข้าวติดกันได้นะคะ เพราะว่าเขาจะแย่งสารอาหารกันนั่นเองนะคะ หลังจากดำนาเสร็จแล้วนะคะ ชาวนาเขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ เห็นไหมคะ ข้าวก็จะออกรวงนะคะ เป็นสีเหลืองทองสวยงามเลยนะคะ เขาก็จะใช้เคียวนะคะ ที่มีลักษณะเป็นโค้งงอๆแหลมๆคมๆนั่นเองค่ะ ในการเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวต้นข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ และเราก็จะได้ข้าวมารับประทานนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นขั้นตอนในการทำนาแล้ว เด็กๆสงสารชาวนาไหมคะ ชาวนาเขาต้องทำงานกลางแดดเลยนะคะ ไม่สามารถทำงานในที่ร่มได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆทานข้าวแล้วต้องทานให้หมดด้วยนะ ต่อไปค่ะจะเป็นชนิดของข้าว เรามาดูกันค่ะว่าชนิดของข้าวนั้นนะคะ มีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะ จะเป็นข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกก็จะมีลักษณะแข็งนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นข้าวสาร ข้าวสารก็จะมีความแข็งนะคะ แต่ว่าเป็นสีขาว ต่อไปด้านล่างนะคะ ที่อยู่ใน กระติบนะคะ กระติบเขาเรียกว่าข้าวเหนียวนั่นเองค่ะ จะมีความ หนึบๆใช่ไหมลูก เป็นสีขาวขุ่นๆนะคะ หนึบๆ จะมีความหนึบนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้าวอะไรเอ่ยที่อยู่ในถ้วยสีดำ ข้าวสวยนั่นเอง ข้าวสวยก็จะมีลักษณะเป็นเม็ดสีขาว แต่มีความนุ่มนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของข้าวกันค่ะ ข้าวของไทยนะคะ มีประโยชน์อย่างไรก็คือไทยเราก็มีการส่งออกข้าวด้วยนะคะ เป็นข้าวเพื่อทำการส่งออกนะคะ ไปยัง ต่างประเทศนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้าวนะคะ นอกจากเราจะส่งออกแล้วนะคะ ข้าว เป็นไงคะ ถ้าเรารับประทานข้าวทำให้เราร่างกายแข็งแรงนะคะ มีพลังงานนั่นเองค่ะ เพราะว่าข้าวนั้นมีคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปมาดูอาหารจากข้าวกันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาหารจากข้าวนะคะ อะไรเอ่ยที่สามารถนำข้าวมาแปรรูปได้เด็กๆดูภาพด้านบนเลยนะคะ ซ้ายมือ เด็กๆรู้ชื่อเมนูไหมคะ ข้าวอะไรเอ่ย ถูกต้องเลยค่ะ ข้าวผัดนั่นเองค่ะ เราก็นำข้าวนะคะที่หุงแล้วใช่ไหมคะ มาผัดใช่ไหมลูกมาผัดเป็นเมนูใหม่คือข้าวผัดนั่นเอง ต่อไปข้าวที่อยู่ในถ้วยสีดำเด็กๆทราบไหมคะว่าคือเมนูอะไร ถูกต้องค่ะ ข้าวต้มนั่นเองค่ะ เราสามารถนำข้าวไปทำได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดหรือข้าวต้มนะคะ ต่อมาค่ะ เราเป็นอาหารแล้วเรามาดูเมนูขนมกันบ้างนะคะ ว่าข้าวสามารถนำมาทำเป็นขนมอะไรได้บ้างนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะที่เป็นมัดๆนะคะห่อด้วยใบตอง เด็กๆทราบไหมคะว่าคือขนมอะไร ถูกต้องเลยค่ะ ข้าวต้มมัดนั่นเอง ไหนใครเคยทานข้าวต้มมัดคะ ยกมือ เก่งมากเลยนะคะ ข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวก็สามารถนำมาทำเป็นขนมได้เช่นเดียวกัน แถมอร่อยด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ตัวอย่างที่ครูนำมาให้เด็กๆรู้จักนะคะ คือ ถูกต้องเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วง เราก็เป็นไงคะ ใช่เลยทำเป็นข้าวเหนียวขึ้นมานะคะ ทานคู่กับมะม่วงนั่นเองนะคะ อร่อยยกนิ้วให้เลยค่ะเด็กๆ ใครที่ยังไม่เคยทานนะคะ สามารถลองหาทานได้เลยนะคะ เมนูเหล่านี้นะคะ ทั้งน่าทานนะคะ อร่อยแล้วก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ คุณครูก็จะให้เด็กๆจับคู่อาหารกับชนิดของข้าวที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่า ข้าวชนิดนี้นะคะ ควร คู่กับอาหารเมนูใดนะคะ เรามาดูก่อนเลยค่ะว่าเห็นเด็กๆเห็นตัว A ไหมลูก ข้อ A นะคะ คือข้าวอะไรลูก ข้าวเหนียวถูกต้องค่ะ ข้อ B คือข้าวอะไรคะ อยู่ในถ้วยสีดำด้านบนตัว B นะคะ ข้าวสวยค่ะ เก่งมาก เสร็จแล้วเรามาดูกันค่ะว่าเมนูด้านล่างนะคะ ข้าวข้อ A ข้อ B ควรมาอยู่ในเมนูใดบ้างมาดูกันเลยค่ะ เมนูแรกนะคะ คือข้าวผัด ควรเป็นข้อ A หรือ B ดีคะเด็กๆ ถูกต้องเลยค่ะ ข้อ B นั่นเองทำมาจากข้าวสวยนะคะ ต่อมาค่ะเมนูที่2ข้าวต้ม ข้าวต้มทำมาจากข้าวชนิดใดเอ่ย ข้าวเหนียวหรือข้าวสวย A หรือ B คะ เก่งมากค่ะ ข้อ B boy นะคะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง ง่ายมากเลยนะคะทำมาจากข้าวชนิดไหนคะ ข้าวเหนียวข้อ A เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆยอดเยี่ยมกันทุกคนเลยค่ะ แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ จึงตอบถูกนั่นเอง ต่อไปค่ะคุณครูก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กวาดอาหารที่ทำมาจากข้าวหนึ่งอย่างที่เด็กชื่นชอบนะคะ ลงในสมุดกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัยนั่นเองทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ การบ้านส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มด้วยนะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ หน่วยข้าวของเรานะคะ คุณครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่าคลิปวิดีโอต่อไปคุณครูจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ